สวัสดีเจ้า สวัสดีปี๋ใหม่เมืองนะเจ้า สวัสดีทุกท่านนะเจ้า ปี๋ใหม่ปี๋นี้ขอหื้อแฟนเพจน้องแนนเจียงใหม่เจ้า กู้คนนะเจ้า มีความสุขความเจริญ มีโจคมีลาภนะเจ้า วันนี้มากิ๋นลาบควายกับน้องแนนนะเจ้า นี่ นี่นะเจ้า ลาบควายสู่อี่ป้อกิ๋น ปี๋ใหม่อี่ป้อห้ามมา 3 วันแล้วนะ บอกว่าอยากกิ๋นลาบ โอเค วันนี้ก็จะมาลาบนะเจ้า ไป ไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลย มาเจ้าทุกท่าน นี่เลย กิ๋นสองคนป้อลูก เจ้า ใผอยากกิ๋นกับน้องแนนก็มาเลยนะเจ้า ลาบหื้อป้อกิ๋น ลาบเหนียวๆ วันนี้แนนจะบ่ใส่เกี๋ยนะเจ้า เพราะว่าจะบอกว่าจะใดอะ น้องแนนต้มควนใน ต้มอย่างตี้น้องแนนใส่กะปิไปแล้ว มันอั้นมันจะเก็มนะเจ้า บ่ใส่เกี๋ย ปี๋ใหม่เมืองเฮาต้องกิ๋นลาบ เดี๋ยวยกกล้องมาใก้ๆ ก่อนพี่ โอเค หันชัดๆ เนาะ บางคนก็จะเอาเอ็นออกนะเจ้า แต่วันนี้เนี่ยบ่ได้เอาออกเนาะ สับไปเลย เหงื่อออกนี่มันใจ้หยังนะพี่ น้ำขาว ปี๋ใหม่นี่ก็บ่ไปไหนพี่ อยู่บ้านกิ๋นกับอี่ป้อเนี่ย สองคนป้อลูก โอ้ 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 ใส่เลือดลงไป ลาบบ่ฮ้ายบ่ดีจะไปใส่เสื้อขาวเด้อ ลาบไปพี่ ลาบ ลาบเอาจ๋นเหนียวๆ ลาบน็อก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  ลาบลงไป ลาบจ๋นสนั่นสั่นปื๊น หื้อสามบ้านแปดบ้านเปิ้นฮู้เลยว่าวันนี้เฮาลาบจริง แล้วก็เติมเลือดใส่ไปกำน้อยกำน้อยนะเจ้า มาเนี่ยเจ้า วันนี้ซอยเครื่องในก่อน
น้ำตุ่ม
ซอยเครื่องในทุกอย่างเลยนะเจ้า ห่อตับ อื้อหือ เดี๋ยวนะ โอ้ สะดุ้งสิอี้ อันนี้จะบอกว่าอันนี้เป๋นพริกลาบน้องแนนเจียงใหม่นะเจ้า สั่งได้เลย อันนี้น้องแนนเอาไปซ้มน้ำ ซ้ม เปิ้นฮ้องว่าจะใดก็ปอ ซ้มกับน้ำต้มเครื่องในนะเจ้า มันจะได้หอม ต๋ำหอมขาวใส่ไปตวย
นี่เป๋นแขนดองนะเจ้า
โอเค เดี๋ยวแนนขอซอยก่อนนะเจ้า มาเถิงเวลากลนนะเจ้า แนนก็จะเอาอันนี้ไปเลย ใส่ทุกอย่างไปเลย ส่วนนี้จะเก็บไว้นะเจ้า จะบ่ยำนัก จากนั้นจะใส่พริกลาบลงไป พริกลาบน้องแนนเจียงใหม่ ใส่ไปเลย มา ป้อน้ำเพี้ยมา อันนี้จะแป๋ง นี่น้ำเพี้ย นี่มันขมๆ อันนี้จะเป๋นน้ำต้มเครื่องในนะเจ้า โอ้ย น้ำลายไหลเลย กิ๋นสองคนป้อลูก เดี๋ยวก็แป๋ง เดี๋ยวก็แป๋งลูกเพี้ย ไว้นี่ก่อน ฝีมือน้องแนน ปอจิมมา ปอมาจิม
โอ้ มา
ยังบ่ได้จิมจ้ะ มะแขว่นดองก็มีนะเจ้า ลาบควาย จิมหน่อยเน่อ ขม เผ็ด เหมาะ จับตึงนั้นตึงนี้ สุดยอด ไป จากนั้นจะใส่นี่เลยนะเจ้า ต้นหอม ผักชี ผักไผ่ หอมด่วน ใผจะสับตึงจิ๊นเลยก็ได้นะเจ้า แต่แนนชอบใส่อย่างอี้นะเจ้า ปรุงจับๆ ก่อน ก็ใส่ผักทีหลัง ป้อ จิมมา ป้อจิมมา อ่ะ มาเลย จิมมา รสชาติเป๋นไงพ่อง มาให้พี่ แม่จะจิมให้ดูนะเจ้า มา จิมลาบก่อน ไป ตักใส่ถ้วยแล้วไปกิ๋นกั๋นดีกว่า เจ้าพี่ๆ เรียบร้อย ไปกิ๋น มาเจ้าทุกท่าน กิ๋นลาบปี๋ใหม่เนาะ ปี๋ปอเนาะ จะได้เป๋น
ปี๋ใหม่
อ่ะ เข้า
กับบ่าแขวนดอง
ปี๋ใหม่
ใส่แล้วเน่อ เหมาะขนาด
ฝีมือน้อง เหมาะ เอาขันดอง
ดูน้ำเพี้ย
ขม
รวมเพี้ยขมเนาะ
ผักกระถิน
แล้วก็ขุด
ผักกระถินมาหวานขึ้นเนี่ย เป๋นผักกิ๋นกับลาบมันมาหวานอี้เนี่ย มันหวานปากขนาดเหรอ ผักกระถินกิ๋นกับลาบเหมาะ หวาน หวานแต๊ น้ำเพี้ยนี่ถึง เหมาะเนาะ ลูกเพี้ยน่ะ ลูกเพี้ยก็ใส่เพี้ยเหียแล้วก็ พริกลาบน้องแนนเจียงใหม่นะเจ้า
ลูกเพี้ย
ใส่อะ น้ำเพี้ย ใส่พริกลาบ จบ
เรียกว่าลูกน้ำเพี้ย
น้ำขาวก็มีเนอะ ฮ้อนอยู่ หยุดไว้แมลงจ้ะ ใผมาดำหัวก็จะได้กิ๋นลาบ เฮาบ่ค่อยมักเครื่องใน เอาเครื่องใน เหมาะเลย เกลือส้มบ่
ซื้อบ่ลำบ่เจ้าเขาเนี่ย
เอามันรสชาติเฮาเหรอ
รสชาติเนาะ ซื้อกิ๋นบ่ลำ
รูปใหญ่ที่สุดจ้ะ เหมาะเนาะ สุดยอด งามอ่ะ โอ้ ตับนะ สุดยอดจ้ะ ตับนึ่งๆ เลยจ้ะ นี่เดี๋ยวนะ ใบเล็บคูนี่เหมาะ
ต้นหลวง
หอมกั๋น อย่างนี้ป่ะเหมาะ ถ้าไม่ค่อยกิ๋น เขากิ๋นสองคนป้อลูก เอาหยัง น้ำขาวเหลือหั้นห้าขวด น้ำขาวปี๋ใหม่ แล้วไปหาเขาว่ามันมีข่าแล้ว มีเหล้าเพราะมันมาตอนอยู่ ฮ้อน มันต้องมันแรงเนาะ แดดร่มลมตกอะ ฝีมือลูกสาวเป๋นไงพ่อ บอกเปิ้นหน่อย
ฝีมือลูกสาวน้องแนน ยอด ยอด อร่อย น้ำพริกก็ลำเลยเนี่ย
เปิดถุงใหม่ เปิดถุงใหม่ ถุงเก่าหมดลึง หมด บ่ใจ้หยังนะ เมาไปแจกเปิ้น มาได้คนนั้นกำ กำคนนั้นก็มาขอ กำ กำคนนี้ก็มาขอ ขอแบ่งขายกำ 20 บาทได้ก่อ กะเดี่ยวก็มาซื้อ กะเดี่ยวก็มาขอ เลยหื้อเปิ้นไปหา เหมาะไอ้ละเหมาะ ปี๋ใหม่นี่แจกปิ๊กลาบ อยากเปื้อนน้องเปื้อนฝูงใผมาแบ่งไป แบ่งไปกิ๋นต๋อนปี๋ใหม่เนาะ แบ่งหื้อเปิ้นกิ๋น เหมาะ ลูกกิ๋นได้ปี้ สุดยอด ขม ขมจำลอม แต่บ่ค่อยส้มเลย อื้อหือ โอเค สำหรับคลิปนี้นะเจ้า ขออำลาพาจากเพียงเท่านี้นะเจ้า อี่ป้ออวยพรปี๋ใหม่หื้อแฟนเพจน้องแนนเจียงใหม่กู้คนเน่อลูก
อวยพรปี๋ใหม่ น้องแนนเจียงใหม่
แฟนเพจ
ขออยู่ดีมีสุข อายุ วรรณะ สุขะ พละ นั่นเน่อ ปี๋ใหม่แก้ว พญาวันก็รอดเถิง แต่ว่าปี๋นี้มันตี้เถิงวันพญาวันแต๊กิ๋นก่อนเลย อยู่ดีมีสุข อายุ วรรณะ สุขะ พละ
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเงินทอง นักๆ หลายๆ
สิ่งบ่ดีผ่านพ้นไปในปี๋ใหม่ ในปี๋เก่านะเจ้า ปี๋ใหม่เมืองบ้านเฮานะเจ้า โอเค ไปละเจ้า สวัสดีเจ้า ต๋า สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีปี๋ใหม่ โชคดีปี๋ใหม่นะเจ้า หันเออละหัน อิ่มละหัน
<laughs>